สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับวันนี้เราอยู่กันกับคลิปเรื่องความรักของชาวธาตุลมนะคะ เราอยู่กันนะคะกับหัวข้อที่ว่าใครนะคะที่อยากบอกคุณว่ากลับมาได้หรือเปล่านะคะ ชาวธาตุลมนะคะได้แก่ชาวราศีกุมภ์ ราศีเมถุน แล้วก็ราศีตุลนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มดูกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมันจะเริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุลมกันก่อนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ ก็ถ้าใครรู้สึกว่าพลังงานตรงกับตัวเองนะคะ ก็สามารถนำนะคะคำแนะนำจากไพ่ไปปรับใช้ได้ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ตรงนะคะ ก็สามารถรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ เดี๋ยวพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะ มาดูที่พลังงานของชาวธาตุลมที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันก่อนนะคะ มีไพ่ The Strength ขึ้นมานะคะ ไพ่สิบไม้เท้านะ แล้วก็ไพ่แปดไม้เท้านะคะ ชาวธาตุลมค่ะ ต้องบอกว่าคุณในช่วงนี้นะ คุณอาจจะกำลังรอคอยนะคะ ข่าวสารรอคอยการติดต่อสื่อสารมาจากใครบางคนนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณหนักหน่วงกับชีวิตเหมือนกันนะ อาจจะเป็นในเรื่องของการงาน หรือว่ามีปัญหา มีเรื่องราวที่คุณต้องจัดการเยอะแยะมากมายเลย สิ่งที่คุณโฮอยู่มันเยอะมากๆนะคะ แต่ว่าดูแล้วตัวคุณก็มีแนวโน้มที่จะจัดการได้นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าใครนะที่อยากจะให้คุณกลับเข้าไปในความสัมพันธ์ อยากให้คุณกลับมาได้หรือเปล่านะ มาดูกันเลยค่ะ มีไพ่ Two of Swords นะคะ สองดาบ The Moon แล้วก็ King of Swords นะคะ มีไพ่ดาบขึ้นมาสองใบนะ ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีมีนนะคะ หรือเป็นคนที่อาจจะมีความวิตกกังวลง่ายนะ คนคนนี้นะ รู้สึกเป็นคนที่คุณน่ะกำลังวิตกกังวลถึงเขาอยู่นะคะ ต้องบอกว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์น่าหลงใหลด้วยนะคะ แล้วก็จริงๆเขาอาจจะมีโอกาสมีทางเลือกนะคะ แต่ว่าใจก็ยังคิดถึงคุณ อยากให้คุณกลับมาแก้ไขปัญหาหรือว่าร่วมกันหาแนวทางเนาะว่าจะเดินไปในทิศทางไหน แล้วก็แก้ไขปัญหาอุปสรรคที่มันมีนะคะ เขาเองก็เป็นคนที่มีความเด็ดขาดเหมือนกันนะในการตัดสินใจนะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันดีกว่านะคะ เกี่ยวกับเขานะ คนที่อยากให้คุณกลับมานะคะ มีไพ่ Seven of Swords นะคะ เจ็ดดาบค่ะ The Empress และสี่ดาบนะออกมานะคะ น่าจะเป็นคนที่ดูเหมือนนิ่งๆนะ พักเบรกกับความสัมพันธ์ไป แล้วก็ดูเหมือนว่าไม่ได้สนใจไม่ได้อะไร แต่บอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาไป healing ไปเยียวยาตัวเองนะคะ ให้ตัวเองมีความแข็งแรงขึ้น เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ดูเหมือนเฉยๆ หรือว่าเป็นคนที่เริ่มที่จะหยุดความสัมพันธ์ก่อน แต่เพราะว่า เรารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่เขายังไม่สามารถบอกคุณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะนะ มันก็เลยมีการแยกย้ายหรือว่าหยุดกันไป อ่า ต้องบอกว่ามีไพ่ The Empress ขึ้นมาเนี่ย เขาน่าจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้จริงๆอะมีความพร้อมในหลายๆด้านนะ คุณสมบัติคือค่อนข้างที่จะถูกใจคุณมากๆ ทั้งในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าลักษณะต่างๆค่ะ จริงๆคุณรู้สึกว่ามองกันเป็นอนาคตในระยะยาวได้เลย เป็นพ่อของลูกแม่ของลูกได้ อารมณ์แบบนั้นนะ แต่พอเวลาที่เราศึกษา หรือดูใจกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วเกิดว่าไม่ได้เล่าความจริง แล้วคุณไปรู้อะไรบางอย่างหรืออะไร มันก็ทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้ยากเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะ แนวโน้มจะมีการ take action อะไรไหมนะ จากคนคนนี้นะคะ เรามองว่าในช่วงเวลานี้นะคะ มีไพ่ มีไพ่ห้าดาบขึ้นมาด้วยนะ แล้วก็ The Hermit แล้วก็ห้าเหรียญนะคะ ช่วงเวลานี้เขารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะขาดหายกับอะไรไปมากๆเลยกับชีวิตนะคะ ตอนที่คุณเดินออกมาแล้วเนี่ย เขาก็รู้สึกเสียใจนะ รู้สึกว่ามันไม่ได้รับการเติมเต็มเท่าที่เคยนะ เขารู้สึกว่าชีวิตเขามัน มีปัญหา มีอุปสรรค นึกถึงคุณก็รู้สึกแบบเศร้าไปหมดนะ ความรู้สึกเขามันเหมือนคนที่ขาดอะไรไปนั่นแหละค่ะ แล้วก็ช่วงเวลานี้อาจ เขาอาจจะโฟกัสอยู่กับตัวเองแบบค่อนข้างเยอะนะ อาจจะยังไม่ได้ให้พื้นที่กับใครเลยก็ได้ น่าจะเป็นการโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยซิว่าแล้วแนวโน้มจะเป็นยังไงคนคนนี้นะคะ มีไพ่สี่ถ้วยนะคะ มีไพ่ Page of Pentacles แล้วก็มีไพ่เก้าถ้วยนะคะ ขึ้นมานะ เรามองว่าแนวโน้มนะ เรื่องราวความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างชาวธาตุลม แล้วก็คนที่เขาอยากให้คุณกลับไปเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่า ไม่สนใจหรือว่าเพิกเฉยเนาะ ในบางสถานการณ์นะ คุณอาจจะรู้สึกว่าโอ้พอแล้วแหละ รู้สึกไม่แฮปปี้กับบางอย่างนะ ถ้าอยากที่จะกลับมานะ คุณจะต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้ ให้คุณได้เห็นน่ะ อืม เหมือนประมาณว่าเขาจะต้องทำอะไรบางอย่างให้คุณได้เห็น หรือว่าถ้าคุณอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าพึงพอใจ โอเค เห็นคนนี้นะ เขามอบของขวัญให้เนาะ ถ้าคุณรู้สึกโอเคเนี่ย คุณก็อาจจะเปิดโอกาสให้ใช้คำว่าอาจจะนะคะ เพราะบางคนอยู่ในจุดที่แบบไม่อยากสนใจเรื่องนี้แล้วอะนะ กับคนคนนี้ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนะคะ ว่าแนวโน้มจะเป็นยังไง มีไพ่ King of Pentacles ขึ้นมา Nine of Pentacles นะคะ แล้วก็ห้าไม้เท้านะคะ อาจจะต้องลดในเรื่องของความมั่นใจหรือความยึดมั่นถือมั่นลงนะคะ ถ้าอยากจะได้ความสัมพันธ์ที่มันจะไปกันต่อหรือว่ามั่นคงได้นะคะ ก็อยากให้เริ่มต้นจากการมีความสุขด้วยตัวเองก่อนนะ ทำตัวเองให้มีความพร้อมแล้วก็มีความสุขจากตัวเองก่อนนะคะ โอเค มาดูคำแนะนำจากไพ่เลยนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ให้ชาวธาตุลมหน่อยค่ะ มีไพ่ Knight of Earth นะคะ อัศวินถือเหรียญ มีไพ่ Nine of Fire ค่ะ มนขออีกหนึ่งใบค่ะ เมื่อกี้เก้าไม้เท้านะคะ แล้วก็ The Lovers นะคะ จริงๆ The Lover ก็เป็นตัวแทนของชาวราศีเมถุนได้นะ ต้องบอกว่าคำแนะนำจากไพ่นะ ออกมาบอกว่าอยากให้คุณเลือกทางเลือกนะคะ โอกาสทางความรักที่คุณรู้สึกว่ามันใช่นะ ประเมินดูสถานการณ์ เตรียมความพร้อม คือคุณสามารถใช้ประสบการณ์ที่คุณมีมานั่นแหละ ที่ผ่านมาเราอาจจะเจ็บมาเยอะทุกข์มาเยอะนะคะ หรือว่าเจอกับเรื่องราวอะไรที่มันค่อนข้างทำร้ายจิตใจหรืออะไรมามากมายแล้วแหละ เป็นช่วงที่เราจะใช้ประสบการณ์ตรงนั้นให้มันเป็นประโยชน์ละค่ะ จัดการ support ตัวเอง หัวจิตหัวใจตัวเองให้มันอยู่ในจุดที่ลงตัวนะคะ คุณก็จะพบกับทางออกและทางเลือกที่ใช่นะคะ โอเค มาดูลัคนาราศีของเขากันนะคะ มีโอกาสเป็นชาวเมถุนด้วยกันนะเนี่ย ธาตุลมได้นะคะ โอ้โห ทำไมเมถุนมาซ้ำ ชาวราศีธนู ชาวราศีพฤษภ มันขออีกหนึ่งราศีนะคะ แล้วก็ชาวราศีสิงห์นะคะ ประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันคลิปหน้านะคะ ขออวยพรให้ชาวธาตุลมนะ แล้วก็ชาวสองทุกท่านนะคะ ได้พบเจอกับความรักดีๆ อย่างที่คุณได้ตั้งใจนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย